ภาพที่แสดงให้เห็นนี้ ก็เป็นเกี่ยวกับ ระบบประสาท nervous system ก็พูดง่ายๆในระบบประสาทเนี่ย จะว่าแล้วก็คือในโลกนี้ไม่มีอะไรจะซับซ้อนเท่ากับระบบประสาทของมนุษย์ ก็ถ้าจะเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่า ระบบประสาทเนี่ยว่าเป็น ระบบ ช่วยประสานงาน Communication Network ระบบช่วยประสานงาน มันไปทั้งระบบเลยเป็น Network นะคะ ไอ้ที่เป็นเส้นสีส้มๆนี้ ก็คือ เส้นไขสันหลังกระดูกสันหลัง ตั้งแต่ สมองลงมา ต่อยาวมาจนถึง ปลายก้นกบ มันมีชื่อเรียกเฉพาะ อันนี้ก็คือ ระบบ ประสาท ต่อไปอีกภาพหนึ่งเป็นภาพเกี่ยวกับ กล้ามเนื้อ ของมนุษย์ นี่ถ่ายให้เห็นด้านข้างกล้ามเนื้อของมนุษย์ มีชื่อเรียกต่างๆนี่ตามที่เห็นนี้ กล้ามเนื้อ ก็ สำคัญหรือไม่สำคัญก็ ดูสิว่า กีฬาบางชนิดก็ เน้นเป็นพิเศษในการ โชว์กล้ามเนื้อ มีการ กล้ามเนื้อเป็นมัดๆ กล้ามเนื้อนี้ก็สร้างเองได้ต้องฝึก แล้วก็ออกกำลัง มันมีเทคนิคในการที่จะสร้างกล้ามเนื้อ ภาพต่อไป อันนี้มี ด้านหน้า เกี่ยวกับด้านหน้ากล้ามเนื้อด้านหน้า นี่ front view ส่วนอีกซีกหนึ่งก็เขาเรียกว่าด้านข้างๆ rear view ระบบกล้ามเนื้อด้านข้าง ส่วนภาพสุดท้ายที่จะแสดงให้เห็น ก็คือ โครงเกาะกระดูกของมนุษย์ทั้งหมด มี ซีกนี้ก็แสดงให้เห็น ด้านหน้า front view ส่วนอีกข้างหนึ่งเป็น rear view ก็คือด้านข้างๆ โครงกระดูก ก็มีความสำคัญทั้งหมด ก็มีสำนวนที่บอก พูดกันว่า กระดูกคนละเบอร์ ก็หมายความว่า เวลา คือเขาแข่งกันที่กระดูกกระดูกใครใหญ่กว่ากันก็แข็งแรงกว่ากัน เรียกว่ากระดูกคนละเบอร์ สวัสดีค่ะ